ใครเห็นมะละกอ
นี่นะ ปลาต่อย
โอ้ มีคนเห็นมะละกอ เด็กๆค่ะใครชอบกินผลไม้อะไรบ้างเอาเริ่มจากคุณชอบกินอะไรครับ อ่ะแอปเปิ้ล
นะนั่งนั่งนั่งตรงๆได้ไหมเดี๋ยวปู่ถ่ายรูป
ใช่ไหมคะ มะละกอ
อ่า
เดี๋ยวเออนั่งตรงนี้ เดี๋ยวปู่จะยืนถ่ายรูปเดี๋ยว
ชอบกินอะไรคะ
ได้ไหม ปู่จะถ่ายรูปเอาไหม
ข้างหลังน่ะข้างหลัง
มังคุดโอ้โห อาเปาอะ
ข้างหลัง
ชอบกินผลไม้อะไรครับ
ไม่มีชื่อแล้วชื่อหลุดน่ะ
โอ้โห ต้องกลืนก่อนต้องกลืนก่อน ชอบกินอะไรนะคะ
ข้างหลังอยู่นะเอาไงข้างหลัง
แตงโม
ข้างหลังเอาไง
อ่ะไหนขอ ขอกลุ่มนี้ก่อนชอบกินอะไรครับ ผลไม้
นะมะม่วงมะม่วง
มะม่วง ทางนี้อ่ะคุณตั้น
ชนะชอบกินไหมครับ
ชอบกินอะไรผลไม้
มะม่วงเหรอ
ฮะ
อ่ะมาเดี๋ยว
แอปเปิ้ลอ่ะมีอะไรอีก
พูดครับทุกครั้งครับ
นั่งกับพ่อเดี๋ยวปู่ถ่ายรูปเดี๋ยวปู่จะถ่ายรูปเดี๋ยว
ใครชอบกินอะไรอีกส้ม มีใครชอบกินส้มไหม
นะก็ชอบก็ชอบ
ส้ม ไอ้นักก็ชอบกินด้วย
โอ้โห และเด็กๆค่ะในผลไม้ของเราเนี่ยที่เรากินทั้ง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพี่ฟางขอเช็คความพร้อมทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง อุ้ยเบามากปรบมือหนึ่งครั้ง โอ้โหพร้อมมาก เด็กๆค่ะในผลไม้ที่เรากินเนี่ย มันจะมีส่วนส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างในผลไม้แล้วเรากินไม่ได้ เราต้องเอาออกมาคายออกมาส่วนนี้ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมอย่างในแตงโมเนี่ยเป็นสีดำๆเลยกินไม่ได้ต้องเขี่ยออก หรือว่าในแอปเปิลเนี่ยมันมีเม็ด